ยมบาลเจ้าขา ยมบาลเจ้าขา คนดี ขาดที่พึ่งพาวอนท่านยมเมตตาช่วยโลกมนุษย์ โลกาไกลใจคนเสื่อมลงศีลธรรมก็ยืนยงยังถูกทำลายคนดีๆยังโดนทำร้ายจะหลบทางไหนให้ปลอดภัยสมัยนี้ คนชั่วทำชั่วแล้วก็ยังได้ดีคนดีทำดีได้แต่ความน้อยใจ ยมบาลเจ้าขา ยมบาลเจ้าขา คนดีๆหาที่พึ่งพาวอนท่านยมเมตตาช่วยโลกมนุษย์ คนไม่กลัวบาปความชั่วเกลื่อนเมืองคนเลวรุ่งเรืองคงเองคนดีขอท่านยมพิพากษาทีให้คุณความดีศักดิ์สิทธิ์หมดความสงสัย คนชั่วทำชั่วไม่มีวันได้ดีคนดีทำดีแล้วได้ดีถึงจะใช่ ยมบาลเจ้าขา ยมบาลเจ้าขา คนดีๆหาที่พึ่งพาวอนท่านยมเมตตาช่วยโลกมนุษย์
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดีอยู่ที่ตัวชั่วอยู่ที่ใจใครก่อกรรมใดกรรมนั้นย่อมสนอง
เอาใส่เข้าไปแล้วรอรางวัลรออยู่แล้วใส่อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ใครหลุดจะไม่ได้รางวัล
คนดีทำดีและได้ดีถึงจะใช่ ยมบาลเจ้าขา ยมบาลเจ้าขา คนดีๆหาที่พึ่งพาวอนท่านยมเมตตาช่วยปกป้องคนดี ยมบาลเจ้าขา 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 ได้โปรดเมตตาช่วยที
ขอเสียงปรบมือให้กับยมบาลเจ้าขานะครับ
กรรมการให้ทุกคนเลยค่ะ ให้ทุกคนเลย
ผมบอกแล้วว่าโอ้โห
ผู้หญิงไปก่อนค่ะผู้หญิงรับรางวัลก่อนค่ะผู้หญิงเชิญเลยค่ะทุกคนให้
อ่าไปเลยกายย่อกายย่อได้รางวัลด้วยกายย่อ
ทุกเยทุกคนเลยค่ะผู้ชายด้วยผู้หญิงก่อนค่ะ
เอวบางล่างน้อยคนนี้เอวบางล่างน้อยไปรับรางวัลเหรอเอวบางล่างน้อย
ผู้หญิงรับรางวัลก่อนแล้วว่ารับลูกโป่งที่คุณครูประจำชั้นบนห้องนะคะ
อ้าวต่อไปป สี่.